แต่ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น น้องๆ ต้องเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องเสียงร้องและการดูแลผิวพรรณด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว Alese ที่มีส่วนผสมของน้ำมันม้าและเมือกหอยทาก ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ ให้ผิวดูมีออร่าดูกระจ่างใส เตรียมพร้อมสำหรับขึ้นเวทีการแข่งขัน
วันนี้ก็มีหมัดเด็ดมามัดใจกรรมการค่ะด้วยผิวหน้าที่มาจากผลิตภัณฑ์ Alese นะคะ แล้วก็วันนี้คือเตรียมตัวทางด้านเสียงค่ะ เสียงเพลงแล้วก็เสียงร้องของตัวหนู แล้วก็ร่างกายแล้วก็จิตใจ สวยภายนอกไม่ได้ต้องสวยภายในด้วยต้องพร้อมทุกอย่างสำหรับเวทีนี้ค่ะ
พยายามไม่กดดันตัวเองครับ เพราะว่าการมาแข่งขันครั้งนี้มันเป็นเหมือนความฝันนะแล้วเราก็รู้สึกว่า เรามาแข่งกับตัวเองดีกว่าครับ ที่วันนี้เนี่ย หน้าตาหล่อเป๊ะแบบนี้ได้ เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของ Alese นะครับที่มีส่วนผสมของน้ำมันม้านั่นเองนะครับวันนี้ถึงดูดีแล้วก็มั่นใจมากด้วยครับ
โอ้ก็โหดเหมือนกันค่ะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนคือแบบเก่งมากๆเลยค่ะซีซั่นนี้คุณภาพดีทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าก็หนูสู้เต็มที่ค่ะ คิดว่าหนูน่าจะทำได้แล้วก็ถูกใจคณะกรรมการค่ะ หนูเพิ่มความมั่นใจด้วยการแบบตื่นเช้าแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มให้มัน fresh ค่ะ แล้วก็วันนี้หนูได้มีโอกาสที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Alese ด้วยค่ะ ช่วยให้หน้าหนูเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสมากๆเลยค่ะวันนี้
เตรียมความพร้อมไปกับ Alese กันนะครับ สามารถซื้อได้แล้วตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ แต่วันนี้ที่นี่ Alese มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมาฝากทุกคนถึงที่เลยนะครับ